Street Restaurant with a Beautiful View Pyin Oo Lwin Myanmar ร้านอาหารข้างทางวิวสวยอาหารอร่อยแล้วก็ถูกนะครับ ที่เมืองพินอูลวิน ประเทศพม่าครับท่านผู้ชม วันที่ 18 สิงหาคม 2566 หลังจากที่ผมไปวัดมหานันดามูเป็กชินเหมียว ซึ่งเป็นวัดที่มีถ้ำแล้วก็พระพุทธรูปสวยงามเนี่ยหลังจากที่ไปเที่ยวชมวัดนี้แล้วก็จะเดินทางกลับที่จะไป December Park นะครับก็ที่ December Park นี่ก็จะมีน้ำตกสวยงามมาก ก็จะ ได้เวลาเที่ยงสองข้างทางเนี่ยนะครับ ก็จะมีวิว ของชาวนาที่พม่าเนี่ยเขาก็ปลูกข้าวแล้วก็ได้ผลดีมากเลยนะครับ ผลผลิตของเขาก็ขึ้นต้นอันดับโลกเลยนะครับ หลังจากที่จอดรถคุยกับชาวนาหน่อยนะครับ
ဟုတ်တယ်ဒါမျိုးတော့
ในภูมิภาคอาเซียนนี้ก็มีพม่าไทยเวียดนาม นะเป็นผู้ผลิตข้าวรายใหญ่ของโลกมีอินเดียด้วยนะครับ แต่ที่พม่านี่ก็ถือว่าเป็นผู้ผลิตข้าวรายใหญ่ อันนี้ก็ตรง ข้างร้านตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็จะมีร้านอาหารเนี่ยนะครับ ก็อีกเรากินข้าวกลางวันตรงบริเวณนี้ดีกว่า ก็เลยเดินเข้าไปในภัตตาคารเนี่ยนะครับ ภัตตาคารอาหารเรียกว่าเป็นร้านข้าวแกงอาหารพม่าดีกว่า เดินเข้าไปในร้านครับ ร้านเขาก็ใหญ่โตแล้วข้อสำคัญเนี่ยโอ้โหเฟอร์นิเจอร์เป็นไม้เนี่ยโต๊ะไม้เนี่ยก็ใหญ่โตมาก แล้วข้อสำคัญท่านผู้ชมเดินต่อไป เฮ้ย วิวทุ่งนาสวยมากครับ เห็นคนนั่งอยู่ในร้าน 3-4 คนครับ ทุกคนก้มหน้าหมดเลยท่านผู้ชมก็เลยยังบอกว่า เอ๊ะ สังคมก้มหน้านี่มันไม่ได้มีเฉพาะที่ประเทศไทยนะ ขณะที่ประเทศพม่าเนี่ยนะครับ อินเทอร์เน็ตไม่ได้ดีมากเท่าไหร่นะครับ คนก็นั่งก้มหน้าดูมือถือกันเป็นเรื่องเป็นราวทีเดียว นี่ครับมองไปตรง หน้าต่างเนี่ยบนเขาเรียกอะไรระเบียงเนี่ยนะครับ ก็จะมีทุ่งนาที่สวยงามอยู่ด้านหน้า แล้วก็มีลำธารน้ำที่ไหลใสเย็นเห็นตัวปลาอยู่เนี่ยนะครับ ท่านผู้ชมเขาบอกว่าราคาอาหารเนี่ยหัวหนึ่งประมาณ 50 บาท แต่ว่าวิวที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยนะครับ ท่านผู้ชม <laughs> 50 ล้านครับเนี่ยเดินลงไปดูวิวสักหน่อยว่ามันจะราคา 50 ล้านหรือเปล่าเนี่ยเดินลงไปเลยข้างๆเนี่ยเขาก็มีทางให้ไปดูวิวครับ
สวยมาก กินข้าวไม่กี่บาท แต่วิวอะเป็นร้อย <laughs> เป็นร้อยล้าน <laughs> สวยมากเลยครับ โอ้ต้องมีน้ำน่ามาเล่นตรงนี้จังเลย
ท่านผู้ชมครับ ผมชอบคำพูดนี้จังเลย อาหารหลักร้อย แต่วิวหลักล้าน เนี่ยครับ อาหารหลักร้อย วิวหลักล้านจริงๆครับ หลังจากที่พาท่านผู้ชมมาดูวิวตรงนี้แล้วก็ขึ้นไปนั่งกินอาหารครับ อาหารก็พื้นๆแหละครับ มันเป็นข้าวแกงอาหารพื้นเมืองของพม่าแหละครับ ก็ไปนั่งกินกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เช็คบิลมา 3 คนนะครับ ก็ตกหัวละ 50 บาท คิดเป็นเงินไทย 50 บาทก็คือ 5,000 นะครับ เนี่ยเรียบร้อยทั้ง 3 คน 15,000 อ่ะกลับแล้วครับ อิ่มหมีพีมันก็เดินกลับแล้วครับท่านผู้ชม นี่จะให้ดู เนี่ยพวกเฟอร์นิเจอร์ของเขานี่ครับเนี่ยอาหารอยู่ในตู้นี่แหละครับท่านผู้ชม แล้วก็จะเฉลยแล้วครับว่าเนี่ยทำไมดอกไม้ที่พม่าจึงขายดิบขายดี เพราะว่าทุกบ้านทุกร้านจะมีหิ้งพระ ผมเรียกว่าหิ้งพระหรือห้องพระตรงนี้นะครับ ก็จะใหญ่โต แล้วดอกไม้พวกนี้เขาก็จะต้องเปลี่ยนทุกๆวันหรือทุกๆ3วันนะครับ เพราะฉะนั้นดอกไม้ที่ประเทศพม่าเนี่ยจึงขายดีทุกเมือง ไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไร แต่ดอกไม้ยังคงขายดีเนี่ยทั้งดอกหอมดอกอะไรเนี่ยเขาจะประดับประดาหิ้งพระกันเป็นเรื่องเป็นราว เรียกว่าเนี่ยนะครับดูหิ้งพระของชาวพม่า นี่ผมให้ดูเป็นตัวอย่าง เป็นแบบนี้ทุกบ้านทุกร้าน ก็เรียกว่าชาวพุทธพม่าเนี่ยเหนียวแน่นในการนับถือพระพุทธศาสนานะครับอ่ะ เมื่อออกมาหน้าร้านเนี่ยนะครับ ก็จะเห็น บรรดารถบรรทุกเนี่ยเข้ามาจอดกันอยู่เรียงราย ก็นี่ครับนอกจากที่จะเป็นร้านอาหารแล้วมีบริการล้างรถด้วยนะครับ เพราะว่าน้ำเนี่ยที่มาล้างรถเหล่านี้เขาต่อมาจากโน่นบนยอดเขานั่นนะครับ ไม่ได้เป็นน้ำประปานะครับ เป็นน้ำที่เขาต่อมาจากยอดเขา เพราะนั้นก็ใช้กันไปเลยล้างกันไปเลย ผมก็ไม่ทราบว่าเขาคิดค่าน้ำกันเท่าไหร่ แต่ว่าคงต้องเสียนะครับ แต่ว่าเจ้าของรถเนี่ยต้องมาล้างเองนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศในการล้างรถ <laughs> คือใครๆก็มาล้างได้นะครับ เพราะไม่มีเนี่ยต้องบริการตัวเอง แต่ว่ามีสายยางมาจอดล้างกันหน้าร้านนี่เลย จากร้านอาหารนี่ ก็คิวต่อไปนะครับ เราก็จะเดินทางไปที่ December Garden December เดือนธันวาคม Garden ก็สวนนะครับ ไปดูสวนเอกชนที่เขาก็เอาธรรมชาตินี่แหละมาปรับปรุง
จะไปต่อแล้วครับ
Find the toilet.
Where will we go?
Yeah, December garden.
December Garden.
Yeah.
โอเค ไปดู December Garden อ๋อเนี่ย คือเดี๋ยว the car the road up there up oh up to the นั่นน่ะดู the mountain นั่นน่ะ อ๋อ โอเคครับ ขอบคุณครับ ครับก็นะไปต่อไปที่ December Garden ก็ยังไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงอ่ะ เดี๋ยวไปดูด้วยกันเราไปดูพร้อมกันเลย Beautiful โอเค December Garden
Yeah. No, this garden is a created garden.
Create Garden เออก็คือเป็น
Yeah, body boss is the farm for before strawberry.
อ๋อมันอ๋อเหรออ๋อ
Strawberry, you know strawberry.
I know
Yeah, strawberry farm.
but so many flowers ใช่ ไหม
Maybe you see the flower is a botanical garden.
อ๋อ Botany Garden
Yeah, botanical garden is a lot
อ๋อเราไม่ได้ไป Botanic Garden
No, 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 we are go to the December Garden อ๋อ
of flower.
ทำไมมันดีกว่าเลย
อ๋อมันdifferent ไงDecember Garden เนี่ย
Yeah.
มันก็จะเป็นแบบ fruit no fruit and
Botanical garden is 1940,
อ่า
42 long.
อืม
โอ้ very long years old
More than, yeah, more than 1 year over, 100 year over.
โอ
The December is a new one.
้
The boss,
อ๋อบุต ไอ December เนี่ยมันเป็น new one
yeah, boss
but Botanic Garden เนี่ยมันแบบว่า
created
the older อะ
the garden. Yeah,
100 ปี
but เป็น100ปีมาแล้วเออ but Botanic Garden นี่มัน
botanical garden.
far from here
อุ้ยหมูร้อนน่าดู
Yeah. Next day,
อ๋อ tomorrow
tomorrow.
อ๋อ tomorrow
Very.
เนียงตูเขาก็อธิบายว่าไอ้ December Garden เนี่ยมันเป็น Botanic Garden แต่ว่ามัน create ขึ้นมาใหม่ก่อสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ส่วนไอ้ Botanic Garden จริงๆที่อายุเป็นร้อยปีเนี่ยมันสร้างมาตั้งแต่ สมัยอังกฤษปกครองนั่นจะต้องไปวันพรุ่งนี้เพราะว่ามันจะสวยมากที่นู่นน่ะแต่ว่าไอ้December Garden เนี่ยมันอยู่ในเมืองพินอุลวินนี่แหละเพราะฉะนั้นไป December Garden ก่อนแล้วก็ไป BA Fall ซึ่งมันทั้งสองอย่างมันเป็น garden ของเอกชนที่เขาก่อสร้างขึ้นมาใหม่ครับท่านผู้ชม แล้วก็มันจะมีน้ำตกมีดอกไม้ ธรรมชาติที่น่ารื่นรม ก็คือเอาลำธารน้ำมาตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ ปลูกดอกไม้ปลูก จัดสวนอะไรเพิ่มเติมเข้าไป ก็คือผมก็ยังงงนะครับเอาสวนธรรมชาติเนี่ยนะครับมาตกแต่งได้ อันนี้ก็ถนนวิวทิวทัศน์มันอยู่บนเนินเขาก็จะ เนี่ยรถอีแตนก็ยังมีวิ่งอยู่บนถนนนะครับท่านผู้ชมเอาเนาะเราจะไป December Garden กัน แต่ว่าก่อนที่จะไป December Garden เนี่ยมาดูน้ำมันก่อนนะครับ นี่เราวิ่งมา2วันแล้วยังไม่ได้เติมน้ำมันเลย ก็จะไปต้องแวะเติมน้ำมันก่อนละครับให้ดูวิวทิวทัศน์ที่เมืองเนี้ยเขาบอกว่าช่วงเดือนธันวาเนี่ยท่านผู้ชมจะดอกไม้บานเต็มไปหมดเลยสองฝากฝั่งถนนเนี่ยผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเดือนธันวาเนี่ยคงจะต้องไปอีกนะครับ ก็ชอบมากเลยไปก็ง่ายนะในเมืองพินอุลวินเนี่ยนั่งเครื่องบินไปลงมันดาเลย์แล้วก็นั่งรถต่อไป นะเหมารถไปนี่แหละก็อีกประมาณชั่วโมงกว่ามันก็จะถึงพินอูลวินแล้วล่ะครับเป็นเมือง หน้าหนาวนี่เขาบอกว่ามันสวยมากเนี่ยก็เป็นเนินๆเนี่ยเป็นมีบ้านอยู่สองข้างทางถนนหนทางก็ดีนะครับท่านผู้ชมวิวทิวทัศน์ก็สวยงามแล้วก็ข้อสำคัญโรงแรมก็ถูกอาหารก็ถูกแล้วก็ น้ำมันก็ไม่แพงครับนี่เนี่ยเขาเรียกว่าพินอูลวินนะครับเดี๋ยวก่อนที่จะ ไปขับรถไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะถึง December Garden แล้วครับแล้วก็ต่อไปที่ BA Fall นะ BA Fall แล้วก็ แวะปั๊มน้ำมันก่อนละครับท่านผู้ชมอ่ะเรามาดูกันว่าราคาน้ำมันที่พม่าก็ถูกนะครับถ้าเทียบกับประเทศเรานะครับ
นะครับ Total charge อันนี้ก็ 40,000 ละ ลิตรหนึ่งก็เนี่ย ลิตรหนึ่งอ่ะ23 2325ก็ประมาณ23 บาทละครับ ถูกกว่าเมืองไทยนะ
ลิตรหนึ่งก็2325ก็คือประมาณ 2,325 จาร์ดก็คือประมาณ23 บาทกว่าๆนะครับเติมไป
ผมลงเครื่องบินวันที่ 15 นะครับบ่ายเติมน้ำมันเต็มถัง 15 16 17 วันนี้ 18 นะครับ เติมน้ำมันใหม่อีกทีหนึ่งใช้น้ำมันไปไม่ถึงแสนจาร์ดก็คือไม่ถึง1,000 บาท โตโยต้าคราวนะครับ <laughs> โตโยต้าคราวมันตัวกินน้ำมันเลยนะเนี่ย <laughs> วิ่งขึ้นเขาด้วยเนาะโอ้วิ่งไปโน่นไปนี่ไปนั่นวิ่งทุกวันนะครับ ใช้น้ำมันไปแค่ไม่ถึง1,000 บาทท่านผู้ชมดูซิว่ามันถูกขนาดไหนแล้วใช้นี่ครับโตโยต้าคราวโอ้โห ยังกะราชา <laughs> แอร์เย็นฉ่ำ นิ่มตูด นิ่ม
เติมน้ำมันเสร็จแล้วก็มานี่นะครับท่านผู้ชม December Garden December Garden ซึ่งมันเป็น สวนที่เอาธรรมชาติมาตกแต่งนะครับ อย่างน้ำตกเนี่ยมันก็เป็นน้ำตกธรรมชาติ มีลำธารธรรมชาติ แต่ว่าเขาก็ว่าปลูกต้นไม้เพิ่มเติมจัดสวนจัด landscape ซึ่งก็สวยงามมากครับท่านผู้ชม นี่ก็มาดูหนุ่มๆพม่าเล่นน้ำกันนะครับ ขออนุญาตเขาแล้วนะครับเนี่ย อันนี้ก็คือเนี่ยโบ December Garden หลังจาก December Garden ก็จะไป BA Fall ซึ่งก็สวยงามมันก็จะใกล้ค่ำแล้วละครับ เอาเป็นว่า เดี๋ยวไปดูกันคลิปต่อไปให้เต็มตาเลยนะครับ ระหว่าง December Garden แล้วก็ BA Fall นะครับ ดูวิวที่ December Garden ไปพลางๆก่อนนะครับ สวัสดีครับ พบกันคลิปหน้าครับ